สวัสดีค่ะ ข่าวดังหวยเด็ดมาแล้วค่ะ จิตเวชไม่เกี่ยววัคซีน สาวคลั่งหลังฉีดสูตรไขว้เข็มสอง หมอยันไม่ได้เกิดจากวัคซีนแต่ขาดยาจิตเวชมาเป็นปี สาวลาวคลั่งหลังฉีดสูตรไขว้เข็มสอง หมอยันไม่ได้เกิดจากผลข้างเคียงของวัคซีน แต่ผู้ป่วยขาดยาจิตเวชมาเป็นปี ผู้สื่อข่าวรายงานกรณีญาติๆกับสามีสงสัยอาการ นางสาวศรีสุพรรณหรือลาอายุ ยี่สิบหก ปี ภรรยาชาวลาวที่ฉีดวัคซีนครบสองเข็ม หลังจากนั้นมีอาการคลั่งและหลอนเพ้อคิดจะฆ่าตัวตาย จนทำให้ญาติๆต้องเฝ้าไม่ให้ห่าง กลัวจะฆ่าตัวตาย โดยวันนี้ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่บ้านเทพเทวีหมู่ที่แปด ตำบลถ่อนนาลับ อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี พบนางสาวศรีสุพรรณหลับอยู่ภายในบ้าน มีนายกรุงโรมสามี และญาติๆนั่งเฝ้าอยู่ศาลาหน้าบ้าน นางรัชดาพรอายุ สี่สิบสี่ ปีพี่สะใภ้ของนางสาวศรีสุพรรณเปิดเผยว่า น้องสะใภ้ชาวลาวคนนี้ได้มาอยู่กินสามีภรรยากับน้องชายของตนเอง หลายปีแล้ว ก่อนหน้านี้เขาเคยมีสามี มีลูกมาก่อนที่ประเทศลาว แต่สามีประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต ทำให้ป่วยจิตเวช เคยรับยารักษาที่ประเทศลาว พอแต่งงานอยู่กับน้องชายได้สามปี ก็ไม่เคยได้รับยาอีกเลย และญาติๆก็คิดว่าโรคจิตเวชของนางลาหายไปแล้วเพราะไม่มีอาการอีกเลย แต่ก็สงสัยพอรับการฉีดวัคซีนเข็มที่สอง วันที่สองพฤศจิกายน หกสี่ พอวันที่สามพฤศจิกายนก็มีการคลุ้มคลั่ง โดยวันที่สิบสองตุลาคม หกสี่ ได้รับวัคซีนเข็มแรกซีโนแวคที่โรงพยาบาลบ้านดุง กลับถึงบ้านเป็นไข้หนึ่งวัน กระทั่งเมื่อวันที่สองพฤศจิกายน หกสี่ ได้รับวัคซีนเข็มที่สอง เป็นแอสตราเซเนกา เมื่อถึงบ้านวันที่สามพฤศจิกายน หกสี่ มีอาการผิดปกติเกิดคลุ้มคลั่งปิดประตูบ้าน ล็อกประตูบ้าน ร้องไห้คร่ำครวญ บอกว่าจะมีคนมาฆ่าบ้าง บางทีจะกระโดดน้ำ กระโดดไปสวรรค์ ไปต่างๆนานา สามีและญาติเกรงว่าจะได้รับอันตราย ได้เดินตามประกบตลอดเวลา ไม่ได้หลับไม่ได้นอน ตั้งแต่ฉีดวัคซีนเข็มที่สอง วันที่สองพฤศจิกายน หกสี่ นานกว่าแปดวันแล้ว ทำให้ญาติๆและสามีอดคิดไม่ได้ เป็นเพราะวัคซีนหรือเปล่าที่ทำให้อาการจิตเวชกลับคืนมา เราสงสัยเราอยากให้หมออธิบายให้เราฟังว่าเขาเกิดอาการแบบนี้เกิดจากอะไรกันแน่ เพราะก่อนที่เขาจะมาฉีดวัคซีนเขาก็อยู่กับสามีทำงานมีอาการปกติทุกอย่าง ในเวลาต่อมานายชำสาย วิชาชัย ผอ.โรงพยาบาลสุขภาพส่งเสริมตำบล ถ่อนนาลับ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ได้ออกมาเพื่อตรวจเยี่ยมดูอาการของนางลา พร้อมแจ้งให้ญาติและสามีพาตัวนางลาไปรักษาที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชบ้านดุงทันทีตอนนี้สามีและป้าๆเราเป็นห่วงและกังวลเรื่องค่ารักษา เนื่องจากนางหลาเป็นคนลาว การรักษาต้องจ่ายเอง และช่วงนี้เป็นโควิดไม่ได้ทำงานไม่มีเงิน ซึ่งผอ.ชุมสายได้บอกว่ามีเคสเอื้ออาทรช่วยได้ โดยให้ญาติพาคนป่วยไปพบหมอ เพื่อจะได้ประเมินอาการปรับเปลี่ยนยารักษา ซึ่งตนจะส่งรถไปรับส่ง และเมื่อไปถึงโรงพยาบาลให้ญาติไปยื่นคำร้องขอรับเคสเอื้ออาทร โดยขณะนี้นางสาวศรีสุพรรณรักษาตัวที่โรงพยาบาลบ้านดุง และเตรียมส่งต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลจิตเวชจังหวัดเลยในเร็วๆนี้ ทางด้านนายอุเทนหาแก้วรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุดรธานีเปิดเผยว่า ยืนยันหญิงสาวชาวลาวเกิดคลุ้มคลั่งไม่ใช่เกิดจากผลข้างเคียงจากวัคซีนแน่นอน จากประวัติหญิงชาวลาวคนดังกล่าวมีประวัติขณะอยู่ประเทศลาวคลอดบุตรและมีอาการโรคซึมเศร้าเนื่องจากสามีเสียชีวิต มีการทานยารักษา จากนั้นได้เข้ามาประเทศไทย หนึ่งปีเจ็ดเดือนไม่ได้ทานยา มีอาการซึมเศร้าแต่ไม่มาก ฉีดวัคซีนซิโนแวคเข็มที่หนึ่งเมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคม หกสี่ มีอาการไข้อ่อนๆ และฉีดแอสตราเซเนกาวันที่ สอง พฤศจิกายน หกสี่ มีภาวะที่เรียกว่าประสาทหลอน ว่ามีคนจะมาทำร้าย นอนไม่หลับไม่นอน จนสามีพาไปโรงพยาบาล แพทย์ตรวจแล้วสาเหตุเกิดจากโรคทางจิตเวช คือโรคซึมเศร้า โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชบ้านดุงให้ยาก็อาการดีขึ้น ไม่ได้เกิดจากการฉีดวัคซีน เกิดจากโรคที่ขาดยามานาน ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่อำเภอบ้านดุงก็ได้เข้าไปให้ความรู้ และให้คำแนะนำให้สามีทราบแล้ว ก็คงจะผ่อนคลายกังวล และทางสาธารณสุขอำเภอก็ลงพื้นที่ไปดูแล แล้วก็ยังไม่มีหลักฐานและรายงานการวิจัยว่าฉีดวัคซีนไปแล้ว จะไปกระตุ้นภาวะโรคซึมเศร้าและจิตเวช ก็อาจจะมีความเครียดความกังวลหลังฉีดวัคซีนเกิดความกลัว ก็มีหลายรายที่มีอาการผิดปกติเกิดจากความเครียด ก็ขอให้ประชาชนได้มั่นใจว่าวัคซีนที่ทางรัฐบาลจัดหามาให้ทุกยี่ห้อปลอดภัย ไม่มีผลต่อโรคทางจิตเวชหรือโรคอื่นๆอย่างแน่นอน ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสนุก ดอท คอม ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังข่าวช่องข่าวดังหวยเด็ดค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ